สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเช้านะครับ นี่คือกล้วยหอมคาเวนดิชครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับกอนี้มี เก็บลูกไว้สาม สามต้นนะครับ สามเครือ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วหนึ่งเครือ อันนี้เครือที่สองนะครับ ที่จะเก็บเกี่ยว ก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ นี่คือเครือที่สาม แล้วกอนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วครับ สอง อันนี้คือเครือสุดท้ายที่จะเก็บเกี่ยวนะครับกอนี้ก็มีสามเหมือนครับกอนี้ นี่คือต้นพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะ เอาไปขยายนะครับ ต้นพันธุ์กำลังสวยงามเลยครับ กอเล็กๆเยอะ ข้าวก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ ดินเริ่มแห้งนะครับ เดี๋ยวจะเอารถมาอัดฟางนะครับ ข้าวปีนี้ถือว่าผลผลิตดีมากครับ ทุกนาเลยครับ ทุกคนที่ทำนาปีนี้ถือว่าผลผลิตดีครับ คือฝนไม่ลงช่วงที่ข้าวกำลังตั้งรวงนะครับ ข้าวไม่รีบ ข้าวเม็ดใหญ่เม็ดสวยมาก และผลผลิตก็เยอะ การเกี่ยวก็ถือว่า รถเกี่ยวคุณภาพดีนะครับ ไม่มีร่วงไม่มีหล่นเยอะครับ แล้วก็แห้งอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งให้รถมา อัดฟางไว้นะครับ พออัดฟางเสร็จเราจะ ดักน้ำตรงนั้นนะครับ มันจะมีมีคลองกักน้ำไว้แล้วน้ำก็จะดันขึ้นมาครับ แล้วหมักฟาง แล้วก็ ไถ ไถปั่นหมักฟางอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ประมาณ ประมาณกลางๆเดือน ธันวา เราจะทำนาปรังนะครับ ช่วงนี้ คือเราลอกคลองตรงนั้นไว้นะครับ ปีที่แล้วเราลอกไว้ ปีที่แล้วเราทำนาปรังเหมือนกันแต่ ช่วงปลายๆน้ำมันจะไม่พอนะครับ เพราะน้ำจะแห้ง ปีที่แล้วเลยเราเลยพอเกี่ยวข้าวเสร็จเราขุดลอกคลองตรงนั้นไว้ เพื่อดัก ก็มี มีทำนาปรังได้เฉพาะตรงนี้นะครับ เพราะ คนอื่นเขา เขาไม่มีน้ำนะครับ ของผมมีน้ำตรงนี้ น้ำคลองอันดับแรกที่ผมทำนาปรังตรงนี้ พื้นที่ติดบ้านนะครับ น้ำคลอง น้ำบ่อ บ่อที่ขุดไว้นะครับ ตรงนั้น หนึ่งบ่อ แล้วมีน้ำบาดาล สองน้ำบาดาลนะครับ ไอ้ตรงแทงนะ ทำเป็นแทงแล้ว ดึงเข้าไปใช้ที่บ้านครับ ยกแทงสูงขึ้น ดึงเข้าไปใช้ที่บ้าน แล้ว ไม่มีน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับ เราไม่ใช้เลยนะครับ ใช้ตัวเนี้ย ดึงเข้าไปใช้อยู่บ้าน แล้วก็ตัวนี้เจาะใหม่ปีที่แล้วนะครับ ที่บ้านน้ำไม่พอผมเลย พ่อเลยเจาะน้ำเนี่ย ต่อไปตัวนี้เปิดใส่ บ่อ บ่อปลานะครับ เลี้ยงปลาดุกไว้ น้ำแห้งก็เลยเปิดไว้ ก็ปีนี้ ก็คาดว่าจะ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยครับ พื้นที่นาเหลืออยู่ประมาณสี่ไร่ได้นะครับ พื้นที่นา เพราะพื้นที่ทั้งหมดนี้ประมาณ หกไร่ ฝั่งทางนี้ก็น่า ก็ทำมาหลายปีแล้ว ก็เริ่ม เป็นผลเริ่มเอาผลผลิตไปขยาย ปลูกต่อที่พื้นที่แห่งอื่นแล้วครับ บ่อเลี้ยงปลานะครับ ตัวนี้มันจะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ เพราะว่าข้างล่างเป็นพื้น หินลูกรังนะครับ ขุดก็ไม่ได้ครับ ต้องใช้แมคโครขุดอย่างเดียว ก็เลยเติมน้ำเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เลี้ยงปลานิลนะครับ เลี้ยงจะเป็นเลี้ยงปลาดุก เพราะบ่อน้ำตื้น ผักบุ้งอะไรเนี่ยก็จะเอาไปให้ปลานิลกินในบ่อใหญ่ บ่อฝั่งโน้นนะครับ บ่อใหญ่ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชรอบที่แล้วคือ มีสี่เครือในกอนี้นะครับ ก็ตัดไปแล้วสามเครือ เหลือหนึ่งเครือเนี่ย แล้วต่อมาก็เริ่ม เริ่มออกใหม่แล้วครับ ยังไงครับ ออกใหม่แล้ว กล้วยหอมคาเวนดิช ตัดไปสามเครือเหลือหนึ่งเครือ ออกมาอีกหนึ่งเครือ สองเครือ เนี่ย แล้วก็เครือที่สามเนี่ยครับ ก็ ไม่เน้นลูกสวยนะครับ ก็จะขุดหน่อ ขุดหน่อไปขยายครับ ตอนนี้ที่ฝั่ง สวนที่ปลูก ข้าวโพด อาหารสัตว์ เริ่มเอากล้วยพันธุ์ หอมคาเวนดิชแล้วก็กล้วยน้ำว้าเตี้ย กล้วย ไข่พันธุ์เกษตร กล้วย หักมุก หักมุก เอาไปแค่พอเป็นพันธุ์นะครับ ไม่ให้สูญพันธุ์แล้วก็ มี กล้วยหอมทองครับ เน้นจะเน้นกล้วยหอมทองกับกล้วย น้ำว้าเตี้ย แล้วก็กล้วย หอมคาเวนดิชครับ สนใจพันธุ์ก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่ก็บรรยากาศเช้าๆ พามาชมสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ